เอา
มันถอยหลังได้
นี่ นั่น โอเค โอเค
ต้องต้องถ่ายก่อนนะนี่ไง
ถ่ายค่ะ ต้องถ่ายรับรถก่อนค่ะรับมอบรถก่อน
ถ่ายมอบรถก่อน
ไปไป มาใครจะถ่ายรูป เป็นวิดีโอ
แรงได้ขนาดไหนเบาได้ขนาดไหนเรา
อ่า จะได้ได้รู้จะได้รู้ว่าเวลา
อ่ะค่อยๆอ่ะ ดูระวังทางนั้นด้วย อ่ะไปเลย
ค่อยๆอ่ะ อ่ะค่ะเป็นวิดีโอเลย ตานั่ง
ลงไปก่อน
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ค่ะได้อยู่อ่าอ่ะได้อยู่ได้อยู่ค่ะ พ้นพ้นพ้นขวาอีก ขวาอีก
อืม ดึงมาแรงๆนะ
บุ๋มถอยหลัง
ขึ้น
ซ้ายพ้นครับ
ขึ้นลง
พ้นพ้นพ้นค่ะ
ขึ้นมากลางลงนะ
พ้น
ขึ้นมาซ้ายเลยครับผม
มันดีคือมันไม่ใช่ได้แรงงาน ไม่ใช่ไว้ที่ปฏิภาณ
อ่า
พวกขันที่มัน เบามือสบายสบาย คล่องไปแล้ว
ยังยังไม่ยังใหม่อยู่ครับ
อยู่ตรงนี้แหละมันจะเอาตรงนี้ออกหน่อย